Mission To The Moon Podcast Happy Fine Day แค่งาน happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์
ครั้งแรกกับงาน Mission to the Moon Forum 2023 Work Life Improvement พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานในวันนี้ให้ดีกว่าเดิม Presented by Liberator Event ที่จะพาทุกคนไปรับแรงบันดาลใจ เรียนรู้ทักษะแห่งการพัฒนาตัวเอง สู่ความสำเร็จในแบบของคุณ พบกับรวิศ หาญอุตสาหะ ธนาเทียนอัจฉริยะ จรีพรจารุกรสกุล สราวุธเฮงสวัสดิ์สรกล อดุลยานนท์และ speaker อีกมากมายใน 9 session 4 เวิร์กช็อปที่คัดสรรเนื้อหามาเพื่อคนทำงานโดยเฉพาะ พบกันวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมนี้ ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง Zip Event
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission to the Moon Podcast กับซีรีส์พิเศษ Happy Friday แค่งาน Happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์อยู่กับไอสุธินีค่ะ
ครับผมรวิศ หาญอุตสาหะครับ
ค่ะ ก็หัวข้อฮอตฮิตของเราในช่วงนี้เลย แล้วก็มันก็ส่งผลกระทบกับหลาย ๆ เรื่องเนาะอย่าง EP ที่แล้วเราก็คุยกันเรื่องทำงาน 4 วัน ซึ่งการใช้ AI อะค่ะ ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่
อืม
มีผลเยอะมากในการที่จะช่วยให้หลาย ๆ เรื่องมันเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ตอนนี้มันก็มี AI tools ใหม่ ๆ แบบขึ้นมาเยอะมาก ก็มีหลาย ๆ คนค่ะที่ฝากคำถามมาจากทั้งบ้านด้วยแล้วก็พนักงานหลาย ๆ คนที่รู้สึกว่าเฮ้ย AI มันจะแย่งเขาเรียกว่าอะไรแย่งงาน
อืม
พนักงานออฟฟิศหรือแบบจะทำให้เราตกงานไหมอะไรเงี้ยจริงๆน้องๆก็มีการคุยกันขำๆเพราะตอนนี้ก็เริ่มใช้เพราะพี่แท็บก็ส่งเสริมให้ใช้แบบลองทดลองดูเนาะพวกเทคโนโลยีแบบนี้จะ Chat GPT อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออมันจะแย่งงานเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีคำถามมาเนาะถามพี่แท็บว่าแบบพี่แท็บใช้ AI หรือว่า Chat GPT ในการทำอะไรบ้าง และเห็นความแตกต่างของการทำงานเนี่ยเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้กับตอนนี้ที่ใช้แชทอะไรเงี้ยค่ะมันแตกต่างกันมากน้อยยังไงเยอะไหม
อืม ครับ อันแรกเลยต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราคงไม่ได้พูดถึง detail ในเรื่องของโครงสร้างของ
อืม
AI หรือว่าเรื่องเทคนิคเนี่ยแต่ใครสนใจเรื่องนี้ไปดูคลิปที่พี่สัมภาษณ์ดรแป้ง
อืมค่ะ
นะฮะ ดีมากคือ ดรเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้แบบสุดๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะ informative มากๆสำหรับคนทั่วไปไม่ฟังแล้วจะเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นอะไรนะเมื่อกี้ถามว่าไอ้ถามว่าอะไรนะ
อืมหมายถึงตอนนี้พี่แท็บใช้ AI หรือว่า Chat GPT ทำอะไรบ้าง
อ๋อโอเคหลักๆเลยเนี่ยพี่จะใช้ ไอ้ GP ตอนนี้มัน4แล้ว GPT-4 นะ
GPT-4
ทำพวกอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างที่พี่ใช้เนี่ยล่าสุดที่เป็น use case จริงๆเลยคือพี่แปลหนังสือตัวเองเนาะเป็นจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่รูปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเตรียมไปขายเป็น e-book ใน Kindle นะครับ
อืม
ซึ่งมันทำเร็วมากเลยแป๊บเดียวก็เสร็จละ
ค่ะ
คือเราลองคิดดูว่าจะแปลหนังสือจากเล่มนึงจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันใช้เวลา ปกติมันต้องมีนักแปลหนึ่งคนบรรณาธิการหนึ่งคนคนทำกราฟิกหนึ่งคนอันนี้ก็คือ ChatGPT กับ Mid ไม่ใช่ GPT-4 กับ Midjourney จบ
ค่ะ
ถามว่ามันแปลได้ดีขนาดไหนนะฮะอันดับแรกดีกว่า Google Translate อันนี้ขอยืนยันนะฮะ แต่แปลไทยเป็นอังกฤษเนี่ยดีมากคือดีระดับที่ว่าแทบไม่ต้องแก้เลยอะหรือถ้าอยากแก้จริงให้ใช้บอทตัวชื่อ
อืม
Quillbot แก้ก็ได้ดีประมาณนั้น
ค่ะ
เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแปลอังกฤษเป็นไทยเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะแต่พวกนี้มันเก่งขึ้นตลอดแหละ
อืม
นี่ยังไม่ได้เล่น Microsoft Copilot หรืออะไรพวกนี้เลยนะ Canva AI ก็ยังไม่ได้เล่นอย่างจริงจังแต่ว่าเห็นคนไปลองเล่นมาแล้วบอกว่าโคตรเจ๋งเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็จะวนๆอยู่กับพวกนี้เพราะว่างานพี่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับตัวอักษรเยอะ เนาะมันก็จะมีประโยชน์มากพวกนี้มันเป็น language
ค่ะ
model ใช่ไหมฮะอีกอันนึงเล่นบ่อยๆก็คือ Midjourney Midjourney เอาไว้ทำแบบนอกจากทำหนังรูปในหนังสือก็ไปทำพวกแบบ ทำ mood board อะไรอย่างเงี้ยเวลาพี่จะคุยกับทีมน้องๆว่าแบบพี่อยากได้ mood ประมาณนี้สมัยก่อนไม่รู้จะพูดยังไงนะ
อืมใช่
เดี๋ยวนี้ให้Midjourney ทำให้ก่อนพี่ก็ทำก่อนพี่บอกพี่อยากได้ประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ก็ช่วยให้อธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับโดยสรุปก็เนี่ยใช้2ตัวนี้แหละเป็นหลักเพราะว่าตัวอื่นกำลังรออยู่เชื่อว่า
อืม
Microsoft Copilot เดี๋ยวพอได้เล่นจริงๆเราก็น่าจะใช้เยอะขึ้นเหมือนกัน
อืมค่ะแล้วมันก็ช่วยจากที่ฟังมาแล้วมันก็ช่วยเรื่องของผ่อนระยะเวลาในการทำงานละกันอย่างเงี้ยเหมือนให้เราช่วยคิดเรื่องอื่นแล้วก็มันเหมือนเป็นผู้ช่วยในการตั้งไอเดียขึ้นมาก่อนแล้วเราก็เอาไปคุย
ใช่จริงๆทำสคริปต์อ่านบางตอนพี่จะใช้
อืม
ChatGPT เขียนทุกวัน ไม่แต่ว่าเราก็ต้องใช้ประสบการณ์เราไป
ค่ะ ใช่ไม่งั้นมันจะไม่รู้จะ create มายังไงนะใช่ไหม
ควบคู่นะไม่ใช่อ่านทื่อๆไง คืออันนี้เอาไว้เป็น guideline สมมุติพี่บอกว่า
อืม
ไหนลอง list ความเสี่ยง5อย่างอุตสาหกรรมประมงมาอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นสมัยก่อนนะเราไม่รู้คิดไม่รู้จะยังไงกับมันเหมือนกันนึกออกไหม
อืม อืม
ไปหา Google มันก็จะไม่ได้คำตอบเป๊ะๆแบบนี้อันนี้คือสมมติพี่อยากพูดเรื่องอุตสาหกรรมประมงเนี่ยพี่ก็
ใช่ค่ะ
ให้ ChatGPT ขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยพูดต่อ
เหมือนเราโยนคำถามกับมันได้อะโยนไอเดียกับมันได้ใช่ค่ะแล้วพออย่างเงี้ยพี่แท็บมองว่าแบบอ่ะตลาดแรงงานของคนที่เป็นคน
ใช่ใช่
ธรรมดาเลยเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยพอมันมีพวกเครื่องมือแบบนี้เข้ามาแล้วมี AI เข้ามาในอนาคตพี่แท็บคิดว่ามันจะเป็นยังไงคะ
อันนี้คาดการณ์นะ
อืม
หนึ่งสำหรับคนที่ทำงานที่ white collar job อะใช้คำนี้แล้วกันนะ white collar job เนี่ยบางฟังก์ชันของคุณเนี่ยจะถูก replace ด้วย AI แน่นอน เพราะมันเก่งกว่าเราเยอะ นะฮะ พี่ยกตัวอย่าง นักแปลเอานักแปลแล้วกันนะครับถ้าคุณแปลหนังสือแบบกลางๆ
ค่ะ
ทั่วๆไป อันเนี้ยมีความเสี่ยงสูงมากนะฮะ
น่ากลัวอืม
สูงมากจริงๆนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่แปลเฉพาะทางที่จำเป็นจะต้องเข้าใจบริบทเพื่อเลือกคำศัพท์ให้ถูกต้อง นะครับเช่นวรรณกรรมบางประเภทหรือว่าหนังสือเฉพาะทางเช่นแพทย์เพิดอะไรแบบนี้ไอ้แบบนี้ยังไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังไม่ AI พวกนี้มันยังไม่เก่งถึงขนาดนั้นแต่ถ้าให้เรามองไกลอีกนิดนึงอ่ะ มันอยู่บนความเสี่ยง
อืม
ใช่ไหมอะไรที่มันเริ่มทำได้แล้วยังไม่เก่งเนี่ยวันหนึ่งมันจะเก่งมาก
ใช่เพราะมันได้รับข้อมูลไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเก่งเริ่มเรียนรู้
ใช่มันจะเก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดต่อว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะเพิ่ม value ของตัวเองนะครับ ถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่อง Bullshit Jobs นะเป็นหนังสือที่ดีมากหนึ่งเลยนะฮะคือเขาบอกว่างานมันครึ่งหนึ่งในบริษัทเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
อืม
มันมีอยู่ตรงนั้นนะเพื่อ justify การมีอยู่ของมันแค่นั้นนะฮะ Report บางอ่านบางอย่างไม่มีคนอ่าน การเช็คของบางอย่างจริงๆมันไม่ต้องเช็คก็ได้ถ้าเกิดว่ามันมี AI เข้ามาแล้วนะครับ การคำนวณบางอย่างที่มีหลักการที่ชัดเจน อย่างเงี้ย AI ทำได้เลยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
อืมค่ะ
การดึงข้อมูลมาเพื่อ present คือมันมีของเยอะมากในออฟฟิศเนี่ย ในการทำงานออฟฟิศเนี่ยที่ AI ทำได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามว่า คำถามคือ AI จะมาแย่งงานคนไหมตัว AI เองจริงๆอ่ะไม่ แต่คนที่ใช้ AI ได้เนี่ย มีโอกาสจะมาแย่งงานเรา ถามว่าทำไมเพราะว่า
อืม
จากที่เขาต้องใช้คน 10 คน ถ้าเขา train คนที่ใช้ AI ขึ้นมาได้เนี่ย3คนงานเท่าเดิม
อืม
นี่คือความหมายของมาแย่งงานนะฮะ
ค่ะ
คือไอ้ตำแหน่งนั้นมันยังมีอยู่แหละ เพียงแต่ว่าใช้ AI ปุ๊บมันเพิ่ม
จำนวน
productivity ไปมโหฬารมันก็เลยเหมือนกับว่าเราแย่งงานนั่นเองนะครับ
อืม
ดังนั้นคนที่ใช้ AI เก่งๆ จะมาแย่งงานคนที่ใช้ AI ไม่เป็นหรือไม่สนใจ อันเนี้ย
ค่ะ
พี่ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นบิลเกตส์เพิ่งเขียนจดหมายความยาว 7 หน้าออกมาเราก็พูดถึงนี่แหละ the era of AI has begun แล้วก็บอกบิลเกตส์บอกว่าไม่เคยมีอะไรที่ทำให้เขาตื่นเต้นได้มากเท่าตอนที่ก่อนที่จะไปทำเขาเรียกว่า Graphic Unit Interface ไม่รู้ว่าที่ปี 1980เนี่ยเขาเจอนะ แล้วมันก็คือต้นแบบของพวก Windows นี่แหละ พวก OS ทั้งหลายเนี่ยนั่นคือความตื่นเต้นที่สุดของเขาครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ครั้งที่สองคือเขาบอกว่านี่แหละการมาถึงของ
AI อ่า
ChatGPT แล้วก็ AI อื่นๆด้วยเนี่ยคือบิลเกตเนี่ยเขาเป็นคนที่ระมัดระวังมากนะเวลาจะให้ forecast อะไรพวกนี้เนี่ยนะคือไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยผิดเขาเคยผิดแต่ว่าการที่เขาพูดเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ย คราวนี้มันคงจริง
อืม
แล้ว AI เนี่ยมันไม่เคยอยู่ในแพลตฟอร์มที่คนทั่วๆไปเข้าไปใช้ได้แบบนี้ ปกติมันเข้าถึงยากมันเฉพาะกลุ่มมากๆแต่ตอนนี้มันเป็นพี่ใช้คำว่า democratization of AI นะคือ
อืม เฉพาะบางกลุ่มใช่ค่ะ เปิดมาก อืม
การเข้าถึงอย่างเป็นประชาธิปไตยเลยคือใครก็เข้าถึงได้เนี่ย แต่ใครที่ไม่ใช้หรือองค์กรไหนที่ไม่ใช้เนี่ยมีแนวโน้มจะเห็นใช้คำว่าอะไรเดีย เห็นตัวเองอะ ตามคนอื่นไม่ทันเพราะพวกนี้มันเป็น
อ่า
productivity tools มันเพิ่ม
ค่ะประสิทธิภาพในการทำงานอ่ะอ่า
ประสิทธิภาพเร็วมากมันเร็วมาก คือมันไม่ใช่ อะไร magic wand แบบว่ามาถึงปุ๊บแล้วแก้ไขได้ทุกปัญหาไม่ใช่นะไม่ใช่นะยังไงว่ามีคนทำงานอยู่เยอะ
ค่ะ
แต่ว่า มันแก้ปัญหาได้หลายเรื่องนะฮะโดยเฉพาะ
อืม
repetitive task เนี่ยคืออันนี้แน่นอนเลยนะฮะว่ามันแก้ปัญหาได้ค่อนข้างชัวร์
อืมใช่พอมันมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นจริงๆพี่แทบก็พูดประเด็นเนี้ยในหลายๆepisode ของ Mission แล้วว่ามันแบบควรจะคือสร้างความตระหนักให้กับมันในการมาถึงแล้วก็พนักงานหรือว่าองค์กรเองอ่ะก็ควรที่จะแบบได้เริ่มทดลองใช้และในการปรับตัวที่จะนำมันมาใช้อะค่ะพี่แทบมีข้อแนะนำยังไงไหมคะว่าแบบองค์กรเนี่ยควรจะปรับตัวยังไงในการที่ AI มันมาแล้ว
อืม
อืม
สำหรับองค์กรเองอะนะพี่คิดว่าควรจะมีแผนแม่บท แล้วมันก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคน ซึ่งเขาอยู่ในแวดวงนี้มานานแล้วนะครับเอาพวกที่เชี่ยวชาญจริงๆนะในเวลาแบบนี้มันจะมีเชี่ยวชาญปลอมเยอะนะฮะเขาเลือกคนที่เก่งจริงเนี่ยเขาอยู่มานานแล้วเนี่ยคนองค์กรขนาดใหญ่ต้องวางแผนแม่บทเลย จริงๆเขาก็ใช้อยู่แล้วหลายหลายองค์กรก็ใช้ AI อยู่บ้างแล้วนะครับในการยกตัวอย่างพี่
อืมค่ะ
Demand supply demand planning อ่ะพวกเนี้ยนะฮะพวก planning อะไรพวกนี้เขาใช้ AI ทำอยู่แล้ว
อืม
ลองนึกถึง retail ที่เขามี SKU เป็นแสน SKU อ่ะ
อืม
เขาไม่ใช้คน key Excel แน่ๆ
อืม
เพราะโปรแกรมพวกนั้นน่ะมันก็คือ AI นั่นแหละมันเป็นการ
ค่ะ
predict นะฮะจากข้อมูล แต่ว่าคราวนี้มันจะลงไปถึง everyday activity ของคนเยอะมากๆ presentation เขียนอีเมลนะครับจัดการ inbox นะฮะ อะไรแบบนี้แค่ Microsoft Copilot ที่ดูเห็น demo ดูเขาแบบโอ้โหมันเก่งมากเลยอะคือมันแบบ
อืม
มันทำอะไรได้เยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องคือสำหรับคนทั่วๆไปนะสำหรับองค์กรควรมีแผนแม่บท
ค่ะ
สำหรับคนทั่วๆไป ต้องใช้ฮะ
อืมก็คือฝึกนี่แหละเป็นทักษะหนึ่ง
ใช่
ในการฝึกคือจริงๆอะทักษะตอนนี้คือการ adapt ใช้คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรายุ่งหรือแบบเอ้ยเรากลัวยังไม่มีเวลาเรียนรู้มันแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้มาสักทีเราจะไม่ได้ทดลองใช้เนาะ
อีกหน่อยจะว่างมากเลยถ้าไม่ได้เรียนรู้อะ
<laughs>
<laughs> จริงๆ
เออใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะที่ในการที่จะไปใช้งานมันเนาะก็คือลองใช้ดูมันเหมือนทดลองโปรแกรมใหม่
ใช่มันคือการลองใช้ดูแหละแล้วแต่ละคนก็จะค่อยๆฝึกไปแล้วก็
ใช่แต่มันจะเป็นความเคยชินด้วยนะพี่แท็บเหมือนเราเคยชินกับการที่แบบอ่ะสมมติเขียนอีเมลเงี้ยเราก็เคยชินกับการที่แบบอ่ะเราเขียนไป แต่ว่าพอมันมีอันเนี้ยต้องมาแบบใช้ มันในการมา plug in ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเปลี่ยนวิถีนิดนึง
อืม
อืม
อืมใช่ใช่
แล้วเราจะได้ไปทำอย่างอื่นคือบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเรื่องเนี้ยแป๊บเดียวแหละแต่จริงๆแล้วถ้าคุณได้ผู้ช่วยหรือ AI พวกเนี้ยมาทำอะมันเสร็จเร็วยิ่งกว่าเดิมอีก
เร็วกว่าเดิมมากเร็วกว่าเดิมมาก
อืม
คือถ้าเรานึกถึงงานของคนทั่วไปเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นพีระมิดแบบปกติ
อืม
คือที่ฐานของพีระมิดเนี่ยคืองานที่ value น้อย
ค่ะ
คือคนส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคนนะคนส่วนใหญ่เนี่ยทำงานที่ value น้อยด้วยปริมาณเวลาที่เยอะ แล้วก็งานที่ value เยอะด้วยปริมาณที่น้อยเหมือนรูปพีระมิดนะครับเช่นสมมุติว่าเราเป็นคนทำบัญชีอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ถามว่าคนทำบัญชีอ่ะวันๆทำอะไรบ้างนะฮะ คือมันเสียเวลากับหนึ่งตามเอกสารใบรับ
เอกสารไม่ครบ
นักหักหน้าที่จ่ายมายังทำไมไม่เซ็นใบนี้พี่ส่งกลับไปกลับมาอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เขียนผิดนะคะชื่อผิด อ่า
เนี่ย หมดเวลาไปครึ่งวันอะกับไอ้พวกเนี้ยทุกวันเช็คเช็คนู่นเช็คโอ้โหแบบเต็มไปหมด
อืม
นี่ไอ้คนนี้ขาดค่ะโทรไปตาม พวกนี้คืองาน low value งาน high value ของนักบัญชีคืออะไรเอาไอ้ตัวเลขทั้งหมดที่เข้ามาแล้วมันเล่าเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้สถานการณ์ของเรากำลังเป็นยังไงตัวเลขมันดูเหมือนจะดีนะเฮ้ยแต่มันมีข้อควรระวังว่าอะไร risk อยู่ตรงไหน
อืมวิเคราะห์มา
นี่คือการวิเคราะห์ตัวเลขซึ่งถามว่าคนปกติมีเวลาทำไม่ค่อยมีอะน้อย
อืม
ทำก็ทำไปแบบอย่างนั้นงั้นเพราะว่ามันไม่มีเวลาไงมันยุ่ง
อืม
AI มาเนี่ยมันจะพลิกพีระมิดเลย งานที่ value น้อยเนี่ยเราจะใช้เวลาทำน้อยและงานที่ value เยอะเราจะใช้เวลาทำเยอะซึ่งมันคือสิ่งที่ถูกต้อง
อืมค่ะเป็นเรื่องใช่เป็นเรื่องที่ถูกต้องซึ่งตอนเนี้ยเราไม่มีเวลาที่บอกว่ายุ่งอะเพราะเราไม่มีเนี่ยคนมาช่วยนั่นแหละคือถ้าเราดึงออกมาแล้วแต่ก่อนมันก็จะแบบโอ๊ย
จริงๆ
workload ทำยังไงอะต้องไปจ้างคนเพิ่มเสีย cost เพิ่มจ้างคนเพิ่มอีกตอนนี้พอมีเครื่องมือที่มัน เป็น cost ที่โอเคแบบ
อืม
มันไม่ได้แบบจำขยายตามจำนวนคนอะไรเงี้ยเพราะมันก็เป็นแบบtools อะไรเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้พี่ก็รู้สึกว่าอย่าง ChatGPT ไอ้ GPT-4 เนี่ยมันเขียนสคริปต์เก่งขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าพี่คุยมันทุกวันนะ
มันก็จะเรียนรู้จากที่พี่ป้อนข้อมูลเข้าไป
ใช่ใช่ใช่คือเวลาเราสอนมันไปเรื่อยๆอ่ะเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่มันก็จะ input ข้อมูลเนี่ยเข้าไปจนกระทั่งเดี๋ยวนี้มันเล่นมุกตลกกับพี่ได้แล้วอ่ะ ตลกจริงๆนะหมายถึงว่าไม่ใช่มุกตลกไม่ได้บอกว่า
อืม
you tell a joke นะคือ
อ่าอ่า
พี่คุยกับมันแล้วพี่ก็พิมพ์ตลกตลกอะไรไปอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเหมือนคุยกับเพื่อนแหละ
อ่า
เออมันเริ่มเข้าใจเรามากขึ้นนะ
ค่ะ อืม
อืม
อ่างั้นนอกจากการเรื่องของใช้ AI เนอะการที่เพิ่ม value ให้กับพนักงานเพื่อที่จะได้แบบเนี่ยตอบรับในการใช้AI มากขึ้นหรือว่าให้เขามี value เพิ่มขึ้นในเรื่องของทักษะค่ะพี่แทบคิดว่าพนักงานควรจะฝึกแบบแนะนำให้ฝึกฝนทักษะอะไรเพิ่มขึ้นหรือเราควรจะแบบเนี่ยถ้านะหัวหน้าหรือว่าคนที่ทำงานอยู่เงี้ยควรจะได้รับการ assign งานแบบไหนที่เขาจะได้ฝึกทักษะนั้น
คือจริงๆพี่ว่าอย่างที่บอกฮะว่าอันเนี้ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนแค่เราเปิดใจแล้วก็ลองใช้ดูแล้วเราอาจจะพบความอัศจรรย์ด้วยตัวเองคือแต่ละคนมันจะไปเจออะไรในนี้ไม่เหมือนกันเลยจริงๆมันจะเป็น personal มากๆแล้วเราก็จะพบแบบว่าอะไรคือข้อจำกัดของมันนะวันนี้แล้วมันจะทำแล้ว
อืม อืม ค่ะ อืม
เราดีไซน์การทำงานของเราแบบไหนแต่ว่าถ้าถามว่าจะฝึกยังไงใช่ไหมคือพี่ว่าเปิดโอกาสให้มีเวลาลองเล่นดูหน่อยแค่นั้นแหละ
อืมอืม
แล้วก็คอยกระตุ้นกันซึ่งกันและกันเนาะ
อืมค่ะ
คือเวลาเราอยู่ในบรรยากาศที่ทุกคนมันแบบใช้ Chat GPT ทุกวันอะไรแบบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แม้แต่กระทั่ง Canva เองตอนนี้ที่ Canva เป็นโปรแกรมที่ที่นี่ใช้เยอะมาก
ค่ะ
Canva ก็มี AI แล้วนะตอนนี้
อืมค่ะ
เราก็ได้ข่าวว่าเจ๋งใช่ไหมก็เนี่ยเราก็ต้องมาลองเล่นไปเรื่อยๆก็ encourage กันพี่ว่าณตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ถามใหม่อีก3 เดือนเนี่ยจะมีแผนใหม่แล้วเพราะว่าตอนนั้นมันคงจะมีอะไรออกมาอีกเยอะ
อืมค่ะก็ทักษะที่บอกว่าอ่ะฝึกทดลองใช้เนาะจริงๆพวกทักษะความคิดสร้างสรรค์หรือความเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็สามารถสร้างได้ผ่านจากการใช้แชทพวกนี้แหละสมมติไอ้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็มาจากคือไม่ใช่งานศิลปะนะแต่เป็นไอเดียที่เราคิดขึ้นมาเราเหมือนมีคนโยนไอเดียด้วยกันมันก็ฝึกฝนไอเดียของเราเอ้ยมันตอบกลับมาแบบนี้เราก็อาจจะแบบคิดเรื่องอื่นป้อนข้อมูลให้มันไปมันก็จะได้ฝึกเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ในความเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยที่เราคุยกับคนหรือว่ามีความ
ใช่ อืม
empathy เข้าใจมี common sense อย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นเรื่องยากในการฝึกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราได้ทบทวนแบบในลองคุยอะไรดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
พี่จะเล่าให้ฟังว่า ในจดหมายของบิลเกตส์เนี่ยนะครับไม่ใช่จดหมายหมายถึงว่าที่เขาเขียนลงเว็บนะบทความของเขาเนี่ย ตอนนั้นมันเป็น ChatGPT เวอร์ชันเก่าไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะฮะเขาไปสอบชีวะ ระดับมหาวิทยาลัยนะมันทำข้อสอบได้ถูก 49 จาก 50 ข้อ เป็นข้อสอบ choice นะฮะแล้วก็
อืมแบบกระบะ
ไอ ข้อสอบที่เป็นตอบเขียนแบบบรรยายเนี่ย ทำ6ข้อคือเขียนได้ดีทั้งหมดบิลเกตส์เขาเลือกชีวะเพราะว่าชีวะเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์อย่างเดียวมันมีเรื่อง critical thinking อยู่ด้วยในชีวะเนี่ยโดยเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัย ก็คือได้ A บวกนะ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า เอาแค่ตัวเก่าเนี่ยนะ ถ้าไปสอบเนี่ยมันทำได้ประมาณนั้นนะฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจที่บิลเกตส์เขียน ในบทความของเขาเนี่ยก็คือว่า เขาบอกว่า นอกจากนั้นนะถามคำถามที่เป็นไม่ได้เกี่ยวกับชีวะถามเช่นว่า เนี่ยถ้าสมมติว่าเด็กคนนี้ป่วยเป็นโรคนี้มันวิเคราะห์โรคอะไรนู่นนี่แต่ว่าถามต่อว่าเราจะพูดกับพ่อของเด็กว่ายังไง
อืม
บิลเกตส์เขียนนะบอกว่าคำตอบของ GPT เนี่ย บิลเกตส์บอกว่า ตอบได้ดีมากและดีกว่าไอ้คนที่นั่งอยู่ในห้องนั้นเกือบทั้งหมดทุกคน ซึ่งพี่ก็เดาว่าคนที่นั่งอยู่ในห้องกับบิลเกตส์เนี่ยก็คงจะไม่ใช่คนปกติอยู่แล้วเนี่ยนะ แต่ถ้าบิลเกตส์เห็นแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยโหมันต้องไม่ธรรมดาเนาะ
อืม
คือพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขียนพร้อมคำสั่งอะไรนะแต่ว่า เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มาจากหนึ่งคนที่เราก็คงต้องฟังเวลาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยี
อืม ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะใครที่ฟังอยู่เนี่ยก็คิดว่าข้อสรุปของวันนี้ละกันที่เราได้คุยกันเรื่อง AI เนี่ยมันจะมาแบบแย่งงานไหมจริงๆแล้วเนี่ย
แย่ง
<laughs> ใช่แต่เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะรู้จักเรียนรู้ที่จะใช้มันเพราะว่ามันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้เราอ่ะมันจะไม่แย่งงานคนที่ใช้เป็นเนาะคนที่ใช้เครื่องมือนี้ในการที่ช่วยเพิ่ม
ถูกถูกถูก อืม ใช่ถูก
productivity ให้กับเราค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพนักงานหรือว่าองค์กรเนี่ยก็ควรจะมีการกระตุ้นเนาะแชร์แบบผู้บริหารหรือว่าหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆกับเพื่อนร่วมงานเองก็ด้วยจริงๆวันนั้นอายแบบกำลังยังไม่ได้คิดไอเดียกำลังจะคิดแต่ว่าแบบเจอพี่ครีเอทีฟเนี่ยถามว่าแบบเอ้ยไอเดียอะไรดีบอกว่าแป๊บนึงนะ
อืม
<laughs> แล้วก็ มาแป๊บเดียว1 นาทีแปะเนี่ยพี่ไปถาม ChatGPT มาเอาก็อ๋อโอเคเดี๋ยวไปเล่นบ้างคือพอเราเห็นเพื่อนเล่นเราจะอยากเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปลองคุยกับมันดูอย่างเงี้ยถ้าใครแบบได้เคยเล่นหรือว่าลองใช้อะไรอะค่ะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะว่าแบบมีไอเดียอะไรในการใช้หรือว่านำเอาไปปรับใช้อะไรบ้างแล้วค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะรายการ Mission to the Moon Podcast กับซีรีส์พิเศษค่ะ Happy Friday แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Happy Fine Day แค่งาน happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์